สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอ๊ะตาเทพทิพย์นะคะ จะมารีวิวการดูดวงของอาจารย์เอ๊ะตาเทพทิพย์ ตั้งแต่ได้เจออาจารย์มาชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ แฟนนอกใจ จับได้ว่าแฟนนอกใจ ร้องห่มร้องไห้เข้ามาหาอาจารย์ เพราะอาจารย์ดูให้ค่ะ สามวัน ติดต่อกลับมาหาลูกหาเมียค่ะ ไม่ใช่แต่ดูดวงชีวิตคู่นะคะ โชคลาภก็มาจากอาจารย์ค่ะ หนูบอกเลยว่าดูดวงมาแต่ละที่ ไม่เท่าของอาจารย์จริงๆค่ะ หนูบอกเลยรับประกันเลยค่ะ ทุกวันนี้ดีขึ้นนะคะ ถามว่าชีวิตคู่ก็มีเปิดเทอมและปิดเทอมค่ะ แต่ยอมรับเลยค่ะว่า อาจารย์แม่นจริง อย่างตาเห็น เหมือนอาจารย์นั่งอยู่ข้างๆหนูตลอดเวลาค่ะ เวลาหนูไม่สบายใจทีไรหนูจะมือทาบหน้าอกมูมาใหม่อย่างเดียวค่ะ หนูบอกเลย ไม่มีใครแม่นเท่าอาจารย์จริงๆค่ะ
ดูดวงแม่นยำไร้เทียมทานใครมีปัญหามาหาฉันได้อาจารย์ช่วยเหลือทุกคนไม่เคยท้อใจ